Daddy กำลังสิพาหน่อยไปเบิ่งอันเบิ่งหยังก่อน
งัว
Daddy
งัวน้อย
พาไปเบิ่งงัวน้อย
เยอะ เอาไว้อยู่บ้านนอกนี่เนี่ย
อ่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นเลี้ยงอยู่หม้องอันที่หม้องอีกที่หนึ่งเนาะ
เออไม่ไปอีกทีนึง
ไป งัวเพิ่นปล่อยไปกินหญ้าสดเพิ่นว่าเดี๋ยวสิดีจะพาขึ้นไปเบิ่งค่ะ
ซา
มาหยังล่ะฮบซาซาซา
เอองัวหน่อยมา
มาแล้วเพิ่นเอิ้นงัวมา <laughs>
โอ้ซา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 
วิธีการเอิ้นงัว ว้า Daddy เอิ้นงัวมาได้
งัวมานี่อ่ะ
เบิ่ง Daddy เอิ้นงัวมา
โอ้ซาซาซา อันนี้อันนี้ก็ สักหกเดือนแล้วนี่
อันนี้หกเดือน
เนี่ย
ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าตัว
เออนี่ก็
งัวหน่อยห้าตัวปล่อยมากินหญ้า
แล้วก็มีบานน้อยๆนี่
สด
เวลา สิไปนอนนอนข้างในก็ได้
เอาให้มันนอนข้างในนี่วะบ่ได้เอามันลงไปฟาร์มบ่
เออ บ่
อ๋อปล่อยให้มันนอนนี่อ้า
อยู่นี่เลย ถึงกินมัดแล้วถึงกินยามัดแล้วแล้วก็ปล่อยไปมองเงินอีก
ปล่อยมัน บอกวิธีการเอิ้นงัววางไหนก็ Daddy
โอ้โคมซาซาซาเอิญว่า
คมซาซาซาว่าซั่น
แล้วก็มาเลยเห็นว่า
ว้าย
เออนั่นสิเลยมาเลย